ไปช่วยพ่อเลยซะ เอาลูกเอา ซะอาจารย์เอาพ่อไปแล้ว
โอ้โหโมโหแล้วโมโหโอ้โห
เออ ช่วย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 
โอ้ดึงดึงดึงครับแย่งกัน
เอาเอา ช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้
เธอ
สาอะไรรู้จักเขาไหมนี่ นี่อาจารย์โอมนั่นนี่น่ะก็มาเยี่ยมลูก
เออ เดี๋ยวดู
ไม่มีอะไรให้กินหน่อยนี่น้ำ
อยากหยอกอย่างเดียวเลยนะสุพรรษา
นั่งลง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 
อ่อนก่อนอ่อน
นั่งลงออนระยังลูกออนระยังออนระยังเดี๋ยวมารับทุกทีมมาหานะเนี่ยออนระยังครับ
โอ้
ออนระยังออนระยัง
โอ้
เพื่อนเสือ
เสื้อขาวนะนั่นน่ะ
เนี่ยอยากเล่นอย่างเดียวนะครับ
อย่าเพิ่งเล่นสิเธอ อย่าเพิ่งเล่น
ปัญหาเจอ
โอ
อาจารย์โอมค้รับผมอยากเล่นอยากหยอกเลยครับผมน่ารักมากเลย
น่ารักมากครับ
สุดยอดเลย
ดูอยากอ้อนครับอ้อนคุณพ่อแล้ว
ไอ้เรื่องยองนี่ไหมที่หนึ่งเลย ใช่ไหมเธอ
หยอกเก่งมากเลยเสียงหรือยังลูกเสียงหรือยัง
ดูครับ
เสียงเอออาจารย์
<laughs> ดูเสียง
I love you.
รู้จักท่านไหมนั่นรู้จักท่านไหมนั่น
น่ารักจริงๆ เนี่ย
รู้จักไหมคะรู้จักเขาไหม
ดูครับ
เอากอดพ่อไป
กอดพ่อกอดแต่พ่อแหละพ่อกอดทุกวันนี่ พอแล้วเดี๋ยวพี่ฟิล์มก็มาหาแล้ววันนี้
สงสัยอ้อนคุณพ่ออยากให้ไปรับพี่ฟิล์มนะครับ
โอ้ยกอดคุณพ่อใหญ่เลยครับ
โอ้ดูก่อนครับดูก่อน
พี่ฟิล์มไปเที่ยวบอก
พี่ฟิล์มก็ไปเที่ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ฟิล์มไปเที่ยวครับ
โอ้ยพอแล้วลูกพอแล้ว
อ๋อ โอ้ดูชดเบียดคุณพ่อใหญ่เลย
พอแล้วพอแล้ว
คิดถึงเนาะ
นู่นก่อนอาจารย์นู่นนู่นอาจารย์มาหาไป
คิดถึงพี่ฟิล์ม
เอออะไร
โอ้ไม่ยอมให้คุณพ่อเดินมานะครับ
อาจารย์เขาไม่เอาพ่อหรอกเขามาเยี่ยมเฉย
โอ้จะมาเอาทำไมเนาะพ่อเป็นจ้าแล้วน่ะ
เยี่ยมเขามาเยี่ยม
พ่อจะ
ไปร้องเพลงกับอาจารย์เด้อพ่อจะหนีแล้วนี่ พ่อจะหนีไปร้องเพลงกับอาจารย์โอมแล้วโอ้ย
โอ้ดูกลัวพ่อหนีกอดไว้ครับ
เอออะไรไม่รู้
ดูกอดไว้
พอแล้วมั้ง
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อจะพา อาจารย์ไปหาพ่อใหญ่ก่อน นี่ ดูสิ พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วจะพาอาจารย์ไปหาพ่อใหญ่ก่อน
ดูอ่อนครับอ่อน
อ่าเดี๋ยวเรา โอ้อ่อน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 
ตาอ่อนครับ
อ่อนไปเลยลูกอ่อนไปเลย
ดูครับ
นี่อ่อนแล้วครับอาจารย์ สุดยอด อาจารย์บอกว่าสุดยอดครับ
อ้วนเลยครับตัวกลมครับ
กลมดิกเลย เจ้านี้กลมดิกเลย
ครับ
อีออนไลน์น่ารักเท้เธอ
อาจารย์มาเจอสุพรรษายังบอกว่าน่ารักเลยครับ
โอ้เติม
นอนได้นั่นเฮ้ยนั่นนั่น
ว้า
โอ้นั่นโจ
นอนแล้วนั่น
ระวังนะครับระวังระวังระวัง โอ้
โชว์โชว์โชว์อาจารย์ใหญ่เลยครับโชว์ให้อาจารย์โชว์อาจารย์นะครับโชว์ เอฟ ซี ของอาจารย์โอมนะครับผม
ครับขี้เล่นครับสุพรรษา
ขี้งอนขี้เล่น
นานไอ้ย่างน้อย <laughs>
สงสัยเขากลัวเรามาเอาพ่อเขาไป
ใช่
ไม่ได้มาเอาดอกแค่มาเยี่ยม
อาจารย์ลองทำท่าดึงมือผมสิ แบบแย่งๆผมนะ ใช่อาจารย์เอาไปเลยใช่ใช่ช่วยพ่อด้วยใช่
เออ โอ้
ใช่ช่วยพ่อด้วยใช่อาจารย์
เอา
อาจารย์เอา
เออ
ไปเลยเด้อ
พ่อไปเลย
ลอง
เอาไปเลยเด้อ
ใช่ช่วยพ่อด้วยใช่ลูก
โอ้ลุกเร็วลุกเร็ว
ใช่ช่วยหน่อยใช่
เอาเอาลูกเอาลูกเอาเอาเอาลูก
ใช่ช่วยพ่อด้วยใช่ เอาลูกเอาใช่อาจารย์เอาพ่อไปแล้ว
โอ้
เออช่วย
โมโหแล้วโมโหโอ้โห
ช่วยช่วย
โอ้ดึงดึงดึงครับแย่งกัน
เอา ช่วยโอ้ยโอ้ยใช่โอ้ยโอ้ยบังตาไม่ให้ไปครับ
<laughs> โอ้แย่งกัน <laughs>
โอ้คุณพ่อไม่ให้ไปนะเออ
ไม่เอาไปหรอกแค่หยอก
ครับก็จะลองแกล้งสุพรรษานะครับว่าถ้าอาจารย์ดึงมือ คุณพ่อไปจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ
นะเดี๋ยวพ่อจะพาอาจารย์ไปหาพ่อใหญ่ก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาหานะลูกมาแล้วมา
อ่า
เดี๋ยวพาอาจารย์ไปหาพ่อใหญ่กันนะครับ let's go
ครับ
เดี๋ยวไปแล้วครับอ่า อ่าครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ กับอาจารย์โอมวาริศิลป์นะครับวันนี้มาเยี่ยมที่ซุ้มศรีทับไทยของเรานะครับเป็นเกียรติมากๆครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ เป็นเกียรติและดีใจมากเลยนะครับที่ได้
อ่า ถ่ายภาพคู่กันหน่อยนะครับนี่เอา
มา เยี่ยมครับ ดูครับ
นะครับหน้าตรงนี้ครับจะเห็นพ่อใหญ่ด้วยอ่าโอเค
นี่ครับ
อ่าครับ
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน
ครับ
กดซับตะไคร้
นี่สับไทย
ให้หน่อย เยอะๆก็ยิ่งดีเลย
<laughs> นี่ครับ
ใช่แล้วครับ
นะครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่ชาย
ครับ
รู้สึกว่าเป็นกันเองมาก แล้วก็พ่อใหญ่ก็สุขุม สุขุมมาก คือเรียบร้อย
ครับ
ไม่มีท่าทางไม่มีท่าทีที่ว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ขนาดตกมันเนาะ
ขนาดตรงมันตอนนี้เขา
ครับผม
พ่อใหญ่ตกมันอยู่ ก็ยังเป็นกันเองไม่เป็นไร
ก็เจอกันเรื่อยๆนะครับระหว่างพ่อใหญ่กับ ทางทีมงานของอาจารย์นะครับ
ครับ ทีมงานของอาจารย์โอมก็แห่ ร่วมงานเคย เจอกันเรื่อยๆหลายๆงานนะครับผมวันนี้ไม่คิดว่าแกจะมาเยี่ยมที่นี่นะครับก็ดีใจมากครับผม
ครับเดินทางมาถึงนี่เลยนะครับ
อ่าก็อยากให้เศรษฐกิจนี่กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
อาจารย์เราจะได้มีงานทำ
ถ้าโรคมันหายก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมเลย
ครับผมสาธุขอให้โรคหายไวนะครับ
ถ้าพูดถึงก็ขอบุญบารมีพ่อใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ครับ
ช่วยเหยียบ
ใช่
เหยียบทิ้งให้แม่งหมดเลยอย่าไปเอามันไว้ไอ้โรคไม่ดี
โรคร้ายโรคไม่คือเนาะ
ครับ จะได้ลูกหลานทำมาหากินสะดวกสบายขึ้น
ครับผม
ในช่วงนี้ก็อัตคัดจริงๆ
ครับ ช้างก็ขาดแคลนหญ้าขาดแคลนอาหารนะครับไม่มีงานไม่ค่อยมีงานไม่มีอะไร
จะเข้านาแล้งด้วยแล้วด้วย
ครับ ก็เดือดร้อนกันไปทั่วหน้าครับ
ครับ
มาเจอพ่อใหญ่เป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงครับมาเจอแบบนี้เป็น
ทีแรกผมเคยคิดว่าพี่บอกว่าตกมัน
ครับผม
แต่พอผมมาไม่ใช่มันกระโดดใส่โบ
อ๋อคิดอย่างนั้นบ่
ในใจคิด
อืมครับผม
ครับ
แต่ไม่ไม่พูด
ครับ
พอตมาถึงแกเป็นคนนิ่งๆสบายๆ
ครับ
ครับ
เพราะว่าช้างตกมันนี่จะมีอาการที่แบบว่าหงุดหงิดนะครับ
น้อยครับน้อยมากเลย
ส่วน ส่วนน้อยแทบหาไม่ได้นะครับ ที่ยืนนิ่งๆแบบนี้นะครับถ้าช้างตกมัน
อย่าแทบเลยหาไม่ได้ดีกว่า
โอ้หาไม่ได้
หาไม่ได้ดีกว่า แต่พ่อใหญ่เนี่ย นิ่ง ไม่ตุกติกไม่ทำไส้ แต่บางส่วนไม่ใช่นี่
วันนี้อาจารย์โอมมาหานะครับผมก็ดีใจมาก ก็ ไม่ไม่รู้จะมีอะไรจะให้นะครับก็ว่าจะมอบตะขอให้นะครับผม
นี่ครับ
ให้อาจารย์โอมได้บูชานะครับเนาะ
ครับผม
เป็นตะขอของน้องสุพรรษานะครับ
เดี๋ยว เรา จะพาอาจารย์เดินเยี่ยมชมช้างของเรานะครับก่อนที่จะให้พลายงามนี้รับมอบให้เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูสิริมงคลครับผม
ไปดูเจ้าหนุ่มก้านยาวแล้วครับ
ครับหลังจากที่มาชมบารมีพ่อใหญ่นะครับ
ก็
ต้องมาตั้งแต่พ่อเลยจนถึงลูก
ครับก็ไปชมของ เจ้าหล่อหล่อน้อยนะครับ พ่อใหญ่ละมาแล้วก็ต้องลองมานะครับ
อันนี้ก็เป็นสีดอสิริมงคล
สิริมงคลนี่ก็เคยไปเจออยู่นะครับ ก็เคยได้ออกงานครับช่วงที่
ก็
ควานดนเลี้ยงอยู่นะครับ
บางงาน ไปเจอกันนะครับอาจารย์แกก็ร้องเพลงผมก็ขี่ช้างนะครับไม่ค่อยมี โอกาสได้ถ่ายรูปคู่กันง่ายๆครับอาจารย์มา
เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งนะครับ
มา
ครับ
มาอยู่ที่นี่ครับ เก็บภาพครับผม
นี่ครับ
เอาบนสูง action บน บน
สง่าสูง
สีดอบนสูงบนสูงสีดอสีมงคล
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สูง พอสมควรครับ
อายุกี่ปีแล้ว
สิบแปด ครับผม
ยังหนุ่มยังแน่น
ครับ
ยังรอ
วัยรุ่นครับ
ไปเดี๋ยวไปให้พลายงามมอบของที่ระลึกให้นะครับ
ครับ
ขอ เดี๋ยว
สวยงามร้องอ้อนรอเลยครับ
เป็นพลายงามครับผม
ครับ อันนี้ก็ ยังไม่เคยออกงานแห่เจอกับ
เป็นหลานพ่อใหญ่
ของ ทีมงานอาจารย์ครับ
ลูกของพ่อใหญ่ไม่ใช่ลูกครับเอามาใหม่
อ๋อ
ครับได้ มาใหม่ ก็คือแต่ก่อนเขาเป็นช้างทีมเราเนี่ยแหละ จากภูเก็ตนะ
อ๋อครับ
ดู
ตอนนี้พลายงามชื่อพลายงาม
งามสมชื่อ
ครับผม ก็ ดีใจมากนะครับ ก็จะให้พลายงามนี่มอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์โอมนะครับผม
ครับ
ครับ ก็จะได้มีความสุขความเจริญนะครับ มาเยี่ยมอ่ะถอย เราก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับ อาจารย์แกก็เล่นรถแห่เนาะ
ครับ
อ่าคุยกัน มีงานก็เรียกใช้ช้างอ่า มีงานดนตรีก็เรียกใช้อาจารย์นะครับผมถอย
ครับ
มา
ก็จะออกคู่กันนะครับส่วนมากนะครับ
ขอรับครับ สาธุเด้อพระคุณกับเออบรรดาประธานพรสารบารมีใครงามเด้อมอบวัตถุมงคลตะขอเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคเกี่ยวลาภเกี่ยวงานเกี่ยวการตอนอาจารย์ได้เจ็บจ่าเด้อแน่นอนดีเจริญรุ่งเรืองกันชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรตั้งอาเจียงตั้งทีมงาน รถแฮวาริสินเฮ้ยตั้งซุมสีตับไทยเด้อแน่อำนวยชัยเด้อพลายงามเออเนี่ยสาธุเด้อ อ่ะพันเจ้ากันประมาณเอออ่ะเก็บ มอบตะขอเร็ว อ่ะอาจารย์เด้อ
อ๋อดูครับ
ดูครับผม
โอ้พายงามนี่รู้งานมากเลยนะครับ
สาธุสาธุครับ
ครับ
คอยมั่งคอยมีคอยสีคอยสุขคอยมีงาน ออยปวดออยเจยออยซอกใส่กระไดซอกใส่กระไดจำเริญต้องตันไร ต้องเนี่ยจ้าตันไรต้องเอาเรื่องគ្នាต้องกรุบกรุบเครียลគ្នាពងអេបសុង เอฟ ซี มันท่าข้างชเวงข้างสนามบองปูนเงียสนามตั้งเอาเรื่องគ្នាអនុមោទនាសាធុក្នុងកាល ព្រានេះផ ង
สาธุสาธุสาธุโอ้งานดีใจมากครับอาจารย์ให้พรครับ
ครับสาธุ ครับ โอ้ ครับ ก็เป็นการให้พร
เรา ลาท่านผู้ชมก่อนเนาะ อ่า
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ยืนฝั่งนี้ครับถ่ายคู่กันครับผม
คนละฟังก็ได้ครับ
อาจารย์อวยพรไม่ชัยให้แม่แม่ เอฟ ซี ช่อง SRITHAPTHAI เลยครับผม
เอ่อจะขอเป็นภาษาเขมรกันแล้วกัน
ได้ครับได้เลยดีครับ
ครับ
ออยปัวออยยุออยยัว ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง SRITHAPTHAI นะครับ
ครับ
ออยยูออยยูออยปวดสมใดบัสันตบานคนเพราะตุกบาตำไรบัสันตบานคนไตรตุ้มเกยจำละเจ้คู่เจ้ชละเจ้จะดากำลังขอให้รวยและขอให้รวยขอให้รวยและขอให้รวยจงเป็นสุขเป็นสุขทุกคนทุกท่านเทินสวัสดีคร
สาธ
ครั
บ
ุ
ับ
อ่ะเสียงเลยเสียงบนสูงเสียงไหมเสียง
ครับก็
อ้าวสามครั้งเสียงลูกเสียง
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เสียงเลย
กด Subscribe นะครับ
เสียง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครั้งหนึ่งลูกอีกครั้งหนึ่ง
ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ
เสียง เสียงเลยเสียง
ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบาย